สวัสดีค่ะ มื้อนี้พามาเที่ยววัดศรีสะอาด สักการะบูชาพญานาคสีทองแห่งเมืองร้อยเอ็ดเด้อค่ะ มีอยู่หม้องนี้มีองค์พญานาคพ่อปู่วิรูปักโขนาคราชและแม่ย่านพเกศนาคีนี วิสุทธิเทวีสีทอง เหลืองอร่ามมากเลยสวยงามหลายๆเด้อค่ะ สวยงามเป็นที่เกรงขาม และเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ แห่งนี้มีพ่อปู่วิรูปักโขนาคราชและแม่ย่านพเกศนาคินีวิสุทธิเทวี สีทองเหลืองอร่าม เป็นพญานาคดูยิ่งใหญ่อลังการน่าเกรงขามและเป็นที่เคารพบูชาของชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียง สวยงามมากค่ะ สาธุเอาเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง นอนหลับก็ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ได้เงินแสนเด้อพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวหม้องต่อไปก็สิพาไป ขอ เลขขอเบอร์ขอหวย กับ เจ้าแม่ตะเคียนจ้า ขอโชคขอลาภขอให้จงสำเร็จจงสำเร็จสุขคนเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งเอาเด้อพ่อพี่น้องกำลังสิพาไปย่างไป กำลังจะพาเดินไป ขอหวย จากเจ้าแม่ตะเคียน เบิ่งเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องมัก เลขใดก็ขอเอาขอเอา ขอให้สมพร ขอโชคขอลาภจงสำเร็จสุขคนสุขคนเด้อสาธุสาธุสาธุ พามาสิพามา ขอหวย หวยงวดวันที่ 16 ที่จะถึงนี้จ้า 16 สิงหาที่จะถึงนี้ ได้ตัวไหนมาเบิ่งมาเบิ่งพ่อแม่พี่น้อง จะพาจับเบิ่ง สาธุสาธุสาธุขอให้ แม่นๆเด้อสาธุเจ้าแม่ตะเคียน